สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูการหาปลาที่เขื่อนมูลบนนะคะ ถึงเขื่อนแล้วนะคะ น้ำที่ไหลลงมาจากสปริงเวย์ทำให้ปลาลงมานะคะ นี่ก็คือชาวบ้านที่มาหาปลาแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อปลานะคะ เนี่ยพ่อหนูเองค่ะ จะพาไปดูวิธีดักปลาของชาวบ้านนะคะ นี่เขากำลังยกยอนะคะ อันนี้เขาเรียกยอใหญ่ค่ะ ใหญ่มากเลย วันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เขาจะหากันทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ แต่เขาจะเปลี่ยนกะกันมานะคะ นี่คุณตากลับไปแล้วนะคะ อันนี้คือลูกของคุณตาค่ะมาเปลี่ยนเวรกันค่ะ เขาก็จะตักปลาแล้วก็ขังใส่กระชังไว้นะคะ พอตักปลาเสร็จนะคะ เอาปลาออกเสร็จนะคะ เขาก็จะมาเอายอลงอีกค่ะ เอาขึ้นเอาลงอย่างนี้ ยิ่งบ่อยมากเท่าไรก็ยิ่งได้ปลามากเท่านั้นนะคะ ไปดูยอเล็กกันบ้างนะคะ ยอเล็กก็เยอะเหมือนกันค่ะ ทุกคนเห็นฝูงปลาไหมคะ ปลาอยู่ข้างยอเต็มเลยค่ะ มันไม่ยอมเข้ายอค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาก็จะยกขึ้น มีปลาเขาก็เอาออกค่ะ แล้วเขาก็วางลง แป๊บเดียวค่ะ แล้วเขาก็ยกขึ้นอีก คุณตาสาวเองเลยค่ะ โอ้ได้ปลาด้วย ทุกคนเห็นคุณยายฝั่งนู้นไหมคะ เขาว่ายน้ำข้ามคลองมา เพื่อที่จะมาดักปลาฝั่งนี้ค่ะ ดูแกยอมเปียกว่ายข้ามคลองนะคะ คุณตาลงอีกแล้วค่ะทุกคน ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนละค่ะ เห็นคุณยายไหมคะ คุณยายแกตัก เต็มถุงกันเลยอ่ะ เห็นไหมคะ สมกับที่แกยอมเปียกน้ำมาเลยนะเนี่ย พอหาได้เยอะ เขาก็จะมาถามขายให้พ่อค้าแม่ค้าที่มารับเอานะคะ เห็นคุณยายที่หิ้วไหมคะ วันนี้แกได้200กว่าโลนะคะ ยกยออย่างเดียวนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงที่เลยนะคะ หลังจากรับซื้อปลาเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำปลาค่ะ เพื่อที่จะไปถึงมือลูกค้าที่แบบสดๆนะคะ รับขึ้นจากน้ำเสร็จก็ทำเลยค่ะ ก็จะขูดเกล็ดปาดขี้นะคะ เพื่อให้ปลาสะอาดค่ะ พ่อหนูปาดเก่งมากเลยนะคะทุกคน คนข้างๆพ่อก็เก่งเหมือนกันนะคะ เราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เสร็จแล้วก็เอาลงไปล้างค่ะ น้ำใสมากสะอาดมากเลยค่ะ เราก็จะล้างนะคะ เพราะว่าเราไม่มีก๊อกน้ำนะคะ เราก็ต้องใช้น้ำจากเขื่อนเนี่ยค่ะ ล้างแล้วมันเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากเขื่อนใหญ่นะคะ แล้วก็เอาปลาใส่ถุงนะคะ วันนี้หาปลานะคะ ให้ลูกค้าแมว 60 โลนะคะ วันนี้ อาบปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเก็บของกลับบ้านกันค่ะทุกคน เราจะแวะไปดูหาดสักหน่อยนะคะวันนี้ ถึงแล้วค่ะ หาดจอมทอง เราจะเข้าหาดนะคะ เราต้องแลกบัตรประชาชนก่อนนะคะทุกคน เราก็เข้ามาถึงหาดแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันคงไม่เป็นหาดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมถึงถนนหมดแล้วค่ะ อากาศดีมากเลยนะทุกคน เสียดายอะ น้ำท่วมถึงถนนหมดแล้วอะค่ะ เราก็ลงชมหาดสักหน่อยนะคะ ได้ถ่ายบรรยากาศกลับมานิดๆหน่อยๆค่ะ เด็กอยากเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าเขาห้ามให้เล่นนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ